อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้มาพบกันในช่วงติวภาษาอาหรับกับ คุณครูตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ติว i-net นะครับวิชาภาษาอาหรับระดับอิสลามศึกษาตอนต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเริ่มการติวนั้นก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับเริ่มต้นด้วยกับการอ่านสุเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วก็ดุอาก่อนเรียนพร้อมกันนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي นะครับ ก่อนที่เริ่มติวในวันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนั้น ตั้งเจตนาที่ดีว่าเรามาติววิชาภาษาอาหรับนั้นเพื่อให้เรานั้นได้สามารถอ่านกุรอานได้อย่างถูกต้องนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คู่มือเตรียมสอบ i-net วิชาภาษาอาหรับนะครับระดับอิสลามศึกษาตอนต้นนะครับ ข้อสอบวิชาภาษาอาหรับนะครับเมื่อเราไปสอบแล้วนะครับมันก็จะเป็นภาษาอาหรับทั้งหมดนะครับแต่วันนี้นะครับเพื่อความเข้าใจง่ายของของนักเรียนนะครับคุณครูก็เลย มีที่เป็นภาษาไทย ให้นักเรียนได้อ่านด้วยนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับคำถาม ในตอนที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า ทำบทสนทนาต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามในข้อที่หนึ่งถึงสิบนะครับอ่านะครับเราอ่านบทสนทนานี้นะครับบทสนทนาแล้วเราก็ไปตอบคำถามข้อที่หนึ่งถึงสิบนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ว่า เราจะ เริ่มนะครับ ทำวิชาภาษาอาหรับนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คำถามวิชาภาษาอาหรับนะครับ มันมีเครื่องหมายคำถามอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ มันก็ถามถึงใคร มาก็ถามว่าอะไร มาตา ก็ถามว่าเมื่อไหร่ ไอนา ก็ถามว่าที่ไหน กัม ก็คือเท่าไหร่ ไกฟา อย่างไร ฮัล ใช่หรือไม่ ลิมาซา เพราะอะไรนะครับ ก็ให้นักเรียนนั้นดูในเนื้อหาที่คุณครูส่งไปให้เลยนะครับ เรามาดูนะครับบทสนทนาที่หนึ่งนะครับ มีอ่าก่อนอื่นนะครับเราเมื่อเป็นบทสนทนานะครับ เราก็จะต้องสังเกตนะครับว่าประธานนะครับคือใครนะครับ ใครพูดกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อามัดนะครับอามัดคุยกับใครอามัดคุยกับมูฮัมหมัดนะครับอ่านี่มูฮัมหมัด มูฮัมหมัดนะครับอ่าอามัดคุยกับมูฮัมหมัดอามัดอย่างแรกอามัดถามว่าอะไร นะครับมานะครับมาตัวนี้แปลว่าอะไรนะครับมา แล้วก็อันนี้ก็คืออิสมูอิสมูแปลว่าชื่อ ส่วนตรงนี้ก็คือกาก็คือ มาอิสมุกะนะครับก็คือ ชื่อของเธอนะคืออะไรหรือว่าอ่านได้ก็คือมัสมุกะนะครับเวลาเป็นภาษาพูดนะครับมัสมุกะนะครับชื่อของเธอคืออะไรนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเราดูนะครับว่าคุยกับใครคุยกับมูฮัมหมัดนะครับมูฮัมหมัดเป็นผู้ชายก็เลยจะต้องใช้คำว่ามัสมุกะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็คือมัสมุกีนะครับแต่นี่เป็นผู้ชายคุยกันนะครับ อ่าเมื่อก็ถามชื่อเรานะครับ มูฮัมหมัดนะครับมูฮัมหมัดจะตอบว่าชื่ออะไรนะครับ อ่านะครับเราไปดูนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าก็ถามว่าอามัด อ่านี่อามัดถามว่า มัสมุกะมูฮัมหมัดจะต้องตอบว่าอย่างไรนะครับอ่าตัวเลือกที่หนึ่งก็คือ อิสมูฮูมุฮัมมัดอ่าอิสมูฮูฮูตรงนี้ก็คือ อามัดจะตอบว่าชื่อของเขาคือมูฮัมหมัดหรือเปล่าอามัดจะบอกตัวเองนี่แหละว่าชื่อของเขาคือมูฮัมหมัดใช่หรือไม่นะครับเราไปดูข้อที่สองนะครับก็คือ อิสมุฮามุฮัมมัดชื่อของเขาที่เป็นผู้หญิงนะ คือมูฮัมหมัดอ่าผู้หญิงจะชื่อมูฮัมหมัดได้หรือเปล่านะครับฮาตัวนี้ก็คือ อ่าเขาที่เป็นผู้หญิงนะครับต่อไปตรงนี้ก็คืออิสมีนะครับอิสมียาตัวนี้ก็คือมาจากคำว่า อาณานะครับอาณา ยาตัวนี้ก็คืออาณาแปลว่าฉัน อิสมีมูฮัมหมัดฉันชื่อมูฮัมหมัดอ่า อามาถามว่ามัสมุกะเธอชื่ออะไรตอบว่าฉันชื่อมูฮัมหมัดอ่าใช่หรือเปล่านะครับอ่าต่อไปดูข้อที่สี่นะครับ อ่าอิส อิสมุกะมูฮัมหมัดอ่า อามาถามว่าชื่อของเธอคืออะไรอ๋อชื่อของเธอก็คือมูฮัมหมัดใช่หรือเปล่านะครับอ่าข้อนี้ก็คือจะต้องตอบว่า ข้อที่สามนะครับเมื่อเขาถามว่า มัสมุกะก็ถามชื่อของเราเราก็จะต้องตอบว่าอิสมีนะครับอิสมีแปลว่าชื่อของฉันคือมุฮัมมัดนะครับอ่านี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะครับ อ่าเราอ่านบทสนทนาตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับอ่า อามัดนะครับอามัดจะถามถามอะไรอามัดจะต้องตอบนะครับแต่ว่าเราไปดูก่อนนะ อาอามัดถามนะครับแต่ว่าเราไปดูก่อนนะครับว่ามุฮัมมัดตอบว่าอย่างไรมุฮัมมัดตอบว่า อัลฮัมดุลิลละอานาบิคอยนะครับมุฮัมมัดตอบว่า อ่าขอบคุณพระเจ้านะครับ ฉันสบายดีอ่านะครับ อามัดอ่ามุฮัมมัดตอบว่าฉันสบายดีแสดงว่าคำถามจะต้องเป็นอะไรเอ่ยนักเรียน อ่าคำถามก็จะต้องเป็น เธอสบายดีไหมนะครับ อ่าเธอสบายดีไหมนะครับภาษาอาหรับก็ถามอย่างไรนะครับอ่าเราก็จะต้องรู้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับอามัดเป็นคนถามแต่ว่าเรามาดูคำตอบก็คือ อ่ามุฮัมมัดตอบว่าฉันสบายดีแสดงว่า จะต้องถามอย่างไรนะครับ อ่าตัวเลือกที่หนึ่งก็คือไกฟะฮาลุกะ ไกฟะฮาลุกะเธอที่เป็นผู้ชายนะครับเธอสบายดีไหม หรือว่าข้อที่สองไกฟะฮาลุกี เธอสบายดีเธอสบายดีไหมที่เป็นผู้หญิงนะครับอ่าเพราะว่าลงท้ายด้วยกี นะครับ ต่อไปก็คือไกฟะฮาลุกุม พวกเธอ สบายดีไหม อ่าต่อไปไกฟะฮาลุกุนนะนะครับอ่า ก็พวกเธอสบายดีไหมที่เป็นผู้หญิงนะครับอ่า ตกลงข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยอ่านะครับข้อนี้เราดูนะครับอามุฮัมมัดเป็นผู้ชายแสดงว่าข้อนี้จะต้องตอบว่า อ่าไกฟะฮาลุกะนะครับไกฟะฮาลุกะ มุฮัมมัดก็ตอบว่าอัลฮัมดุลิลละอานาบิคอยนะครับอ่าต่อไปเราดูนะครับ ข้อที่สามนะครับอ่า ข้อที่สามก็คือ อามัดนะครับอามัดจะต้องถามแต่ว่า ก็จุดๆไว้นะครับแล้วก็มาดูคำตอบของมูฮัมหมัดก่อนนะครับมูฮัมหมัดตอบว่าอย่างไรนะครับ มูฮัมหมัดตอบว่าอุมรี อิสนะตาอัชรอ ซะนะนะครับอ่าตรงนี้นะครับมูฮัมหมัดตอบว่า ฉันนี่แหละอายุสิบสองปีนะครับอ่าสิบสองปีนะครับ อิสนะตาอัชรอนะครับสิบสองปี อ่าแสดงว่าอามัดจะต้องถามเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเขาบอกว่าเขาอายุสิบสองปีแสดงว่าอามัดจะต้องถามเกี่ยวกับว่าเธออายุเท่าไหร่แน่เลยนะครับอ่าลองไปดูนะครับว่าภาษาอาหรับเธออายุเท่าเท่าไหร่นี่เขาจะถามอย่างไรนะครับอ่าข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับกัมอุมรุกุมานะครับก็คือแปลว่าคุณสองคนอายุเท่าไหร่อ่าแสดงว่านี่ก็อามัด อ่านี่กี่คนนะครับคนเดียวนะครับแสดงว่าอ่า ข้อนี้ยังไม่ใช่นะครับต่อไป กัมอ่ากัมกัมแปลว่าเท่าไหร่นะครับกัม كم عمري อ่าฉันอายุเท่าไหร่ได้หรือเปล่านะครับอามัดไปถามว่าฉันอายุเท่าไหร่แล้วก็มูฮัมหมัดบอกว่าฉันอายุ สิบสองปีนะครับอ่า จะไปถามตัวเองนะครับอามัดถามตัวเองได้หรือเปล่านะครับอ่า ไม่ใช่นะครับข้อนี้ต่อไปดูตัวเลือกที่สามก็คือكم عمرك นะครับอ่า كم عمرك แปลว่า เธออายุเท่าไหร่อ่านะครับ เธออายุเท่าไหร่นะครับอามัดถามว่าكم عمرك มูฮัมหมัดก็ตอบว่าعمري اثنتا عشرة سنة นะครับอ่าฉันอายุ สิบสองปีนะครับอ่าแสดง แสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็คือข้อสามนะครับอ่าเราดูตัวเลือกที่สี่ก็คืออะไรเอ่ยكم عمركم นะครับแปลว่าพวกเธอนะครับอายุเท่าไหร่กันนะครับอาแสดงว่าكم عمركم นี้ก็คืออยู่กันหลายคนแต่ว่านี่เขาถามอามัดว่าถามมูฮัมหมัดคนเดียวแสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ใช่นะคำตอบที่ถูกก็คือข้อสามนะครับ อ่าต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่ สี่นะครับ ข้อที่สี่นะครับอ่านี่อามัดนะครับอามัดถามอะไรต่อأين تسكن นะครับ أين تسكن อามัดก็ถามว่า เธออาศัยอยู่ที่ไหนนะครับอามูฮัมหมัดจะตอบว่าอย่างไรนะครับก็ถามว่าเธออาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับأسكن في สตูลนะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่สตูล อ่านะครับต่อไปข้อที่สองก็คือตัวเลือกที่สองนะครับيسكن في สตูลนะครับ เขาอาศัยอยู่ที่สตูล หรือว่าข้อที่สามนะครับنسكن في สตูลนะครับเราอาศัยอยู่ที่สตูลนะครับ ตัวเลือกที่สี่นะครับتسكن في สตูลนะครับเธออาศัยอยู่ที่สตูลนะครับอ่านักเรียนว่าข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยนะครับ อ่าข้อนี้ก็ต้องตอบว่า ข้อหนึ่งนะครับأسكن في สตูลนะครับ มูฮัมหมัดอ่าอามัดนะครับถามเรานะครับว่า ถามมูฮัมหมัดนะครับว่าอาศัยอยู่ที่ไหนอามัดก็ อามูฮัมหมัดก็จะต้องตอบแทนตัวเองนะครับว่าأسكن في สตูลฉันอาศัยอยู่ที่ สตูลนะครับอ่าไม่ใช่ไปอ่าถ้าيسكن ก็คือแปลว่าเขานะครับอ่านี่ก็ตามตัวเรานะครับنسكن ก็แปลว่าพวกเรานะครับแสดงว่าต้องอยู่กันหลายคนแต่ว่านี่มูฮัมหมัดคนเดียวหรือว่าتسكن นะครับ อ่าก็ถามเราแล้วเราก็ไปถามว่าเราก็ไปตอบว่า ก็ถามว่าเธออาศัยอยู่ที่ไหน นี่เราก็ไปตอบไปตอบว่าเธออาศัยอยู่ที่สตูลอ่านะครับมันไม่ใช่นะครับเราก็ต้องตอบตัวเรานะครับว่าฉันอาศัยอยู่ที่สตูลนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่ข้อห้านะครับ อามัดแล้วก็จุดๆๆนะครับแล้วก็มูฮัมหมัดตอบว่าอย่างไรนะครับأدرس في المعهد الإسلامي นะครับอ่า คำตอบก็คือ อ่าเขาคุยอะไรกันนะครับอันนี้ อามัดจะถามจุดๆๆนะครับถามอะไรไม่รู้แต่ว่าคำตอบของมูฮัมหมัดก็คือ ฉันเรียนที่สถาบันอิสลามนะครับฉันเรียนอยู่ที่สถาบันอิสลามแสดงว่า ตรงนี้นะครับอามัดจะต้องถามเกี่ยวกับสถานที่ ที่เขาเรียนแน่เลยนะครับแสดงว่าจะถามว่า ที่ไหนนี่แสดงว่ามันจะต้องขึ้นต้นด้วยกับอะไรแล้วเมื่อตะกี้ครูทบทวนให้แล้ว อ่ามันจะต้องขึ้นต้นด้วยกับไอนานะครับไอนาอ่าเพราะว่าเขาตอบเป็นสถานที่แสดงว่าเราจะต้องถามว่าที่ไหนนะครับก็คือไอนานะครับอ่าเราก็ไปดูนะครับว่าในตัวเลือกอันนี้นะครับมาตาตะเดรุซูเธอเรียนเมื่อไหร่อ่านะครับไม่ใช่นะครับ ไกฟาตะเดรุซู อ่าเธอเรียนอย่างไร อ่าอันนี้ก็ น่าจะไม่ใช่นะครับตอบว่าไม่ใช่อ่าอันนี้ไอนาตะเดรุซู คุณเรียนที่ไหนนะครับอ่าบอกแล้วนะครับเป็นสถานที่นะครับเพราะว่าฉันเรียนที่ที่สถาบันอิสลามแสดงว่าคำถามจะต้องขึ้นต้นด้วยกับไอนานะครับข้อนี้ก็คือตอบว่าไอนาตะเดรุซูนะครับเธอเรียนอยู่ที่ไหนมูฮัมหมัดก็ตอบว่าอะเดรุซูฟิลมะฮัดอิสลามีนะครับ ก็คือฉันเรียนอยู่ที่สถาบันอิสลามนะครับ ต่อไปข้อสี่นี่ก็ถามอะไรมาซาตะดูรุซูเธอเรียนอะไรแสดงว่าตรงนี้เธอเรียนอะไรมันจะต้องเป็นวิชาที่เรียนนะครับอ่านะครับมาตา ตะดรุซูอ่าเธอเรียน เมื่อไหร่แสดงว่ามันจะต้องเป็นเวลานะครับเรียนเมื่อไหร่เรียนวันนี้เรียนพรุ่งนี้หรือว่าเรียนเวลาเท่านี้จุดๆๆนะครับไกฟานะครับเรียนอย่างไรนะครับอ่าเปิดสมุดแล้วก็อาจารย์บรรยายและเราก็เขียนอ่าอันนี้ก็คือเรียนอย่างไรนะครับ อ่าต่อไปนะครับมาดูข้อที่หกนะครับ อ่าอันนี้นะครับอาลิฟนะครับอาลิฟ ก็ถามว่ามินไอนาอันตายาอาคีนะครับมินไอนาอันตายาอาคีนะครับคุณมาจากไหนพี่ชาย นะครับ แล้วก็ตอบจุดๆๆนะครับก็ตอบว่ามาจากไหนแสดงว่า เราจะต้องตอบเป็น สถานที่อีกเหมือนเดิมนะครับมินไอนาจากไหนมินไอนานะครับจากที่ไหนอ่าไอนาแปลว่าที่ไหนนะครับอ่า ข้อที่หนึ่งก็คืออัดรุซูฟีมัดรอซาติ ดีนียะนะครับ ฉันเรียนอยู่โรงเรียนสอนศาสนานะครับ ต่อไปข้อที่สองก็คือ อ่าโอฮิบู ตุฟาฮะนะครับฉันรักแอปเปิ้ล สามก็คืออานาติลมิสนะครับฉันเป็นนักเรียนนะครับ ข้อสี่อานามินจาลานะครับอ่านะครับอันนี้ก็ตามสถานที่นะครับฉันมาจากยะลา อ่านักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนนะครับตรงนี้สังเกตได้เลยนะครับถ้าก็ตอบว่ามินนะครับมินไอนานะครับคำตอบในนั้นก็จะต้องมีคำว่ามินด้วยเช่นกันนะครับเราลองดูข้อที่หนึ่งอัดรุซูฟีมัดรอซาติดดีนียะฉันเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาใช่หรือเปล่าก็ตอบว่าที่ไหน อ่ามันจะต้องมีคำว่ามินนะครับอันนี้ก็คืออุฮิบุตุฟาฮะก็แต่ว่าเธอ เธอมาจากที่ไหนตอบว่าฉันชอบแอปเปิลได้หรือเปล่านะครับ เธอมาจากที่ไหนอานาติลมิสนะครับฉันเป็นนักเรียนนะครับใช่หรือเปล่าหรือว่าข้อ สี่ นะครับ เธอมาจากที่ไหน นะครับอานามินยะลาฉันมาจากยะลานะครับอ่านักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยอ่าใช่แล้วนะครับข้อนี้จะต้องตอบข้อ สี่ นะครับว่า อานามินยะลาฉัน มาจากยะลานะครับก็ถามว่ามินไอนาอันตายาคีเธอมาจากไหนหรออ่าฉันก็มาจากยะลาไง อ่าต่อไปเราก็ไปดูข้อเจ็ดนะครับว่า ก็ถามอะไรกันต่อนะครับก็คุยอะไรกันต่อหลังจากนั้นนะครับ อ่าข้อที่หนึ่งก็คืออาลิฟจุดๆๆไม่รู้นะครับว่าถามอะไรแต่ว่า ปาก็ตอบว่านาอัมอุฮิบบุลลุกะดุน ลุกะ นาอัมอุฮิบบุลุกะอาระบียะห์นะครับอ่านะครับ เขาตอบว่า ใช่ฉันชอบภาษาอาหรับแสดงว่า อ่า ในข้อนี้นะครับใช่ฉันชอบภาษาอาหรับถ้าว่ามันมีคำตอบว่านาอัม นะครับนาอัมหรือว่าลานี่แหละที่อยู่ด้านหน้าแสดงว่าคำถามในข้อนั้นจะต้องเป็นฮันนะครับอ่านี่ก็คือเป็นฮันทุกตัวเลยนะครับ ฮันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะว่าตอบว่าอย่างไรบ้างเขาตอบว่า เขาตอบว่า ใช่ฉันชอบ วิชาภาษาอาหรับอ่าแสดงว่าคำถามจะต้องถามว่า อะไรเอ่ย ถามว่าเธอชอบวิชาภาษาอาหรับไหมนะครับอ่าเราก็ไปดูนะครับว่า คำไหนนะครับที่มันมันถามว่าเธอชอบวิชาภาษาอาหรับไหมนะครับเราก็ไปดูข้อที่ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับฮันยูฮิบบุลลุกอตันอาระบียะห์นะครับ เธออ่าเขาชอบวิชาภาษาอาหรับไหมนะครับยูยูฮิบบูนะครับยูฮิบบู เธออ่าเขาชอบวิชาภาษาอาหรับไหมนะครับ แล้วก็ต่อไปดูนะครับฮันตุฮิบบุล ลุกอตันอาระบียะห์นะครับ อ่าเธอชอบวิชาภาษาอาหรับไหมนะครับอ่าใช่หรือเปล่านะครับต่อไปอันนี้นะครับฮันนุฮิบุลลุกอตันอาระบียะห์ อ่าพวกเรานี่แหละชอบวิชาภาษาอาหรับไหมนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ก็คือ ฮัลอุฮิบ บุลลุกอตันอาระบียะห์นะครับ ฉันชอบภาษาอาหรับไหมนะครับอ่าอาลิฟจะไปถามว่าฉันชอบภาษาอาหรับไหมแล้วเขาก็บอกว่าใช่ฉันชอบภาษาอาหรับ ใช่หรือเปล่านะครับแสดงว่าตรงนี้เราจะต้องถามเป็น อ่า ลิฟอาลิฟนี่แหละไปถามบาก็แสดงว่าอาลิฟจะต้อง อ่าแทนแทนที่บาว่าคุณนะครับก็ข้อนี้ก็จะต้องตอบว่าฮันตุฮิบบุลลุกะตันอาระบียะห์ เธอชอบวิชาภาษาอาหรับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ตอบว่าใช่ฉันชอบวิชาภาษาอาหรับนะครับ อ่า ต่อไปนะครับข้อที่แปดแล้วนะครับในวันนี้ ข้อที่แปดนะครับอ่ามาดูนะครับอาลิฟจุดๆๆนะครับ แล้วก็ตากอมัดดารซะ อ่า ตรงนี้นะครับก็ถามว่า ถามว่าอะไร โรงเรียนของคุณเนี่ย ตั้งอยู่นะครับอ่าตั้งอยู่อย่างตั้งอยู่อะไรนะครับอ่าเราจะต้อง แสดงว่าโรงเรียนตั้งอยู่นี้มันจะต้องเป็นเป็นอะไรเป็นสถานที่นะครับเป็นสถานที่ เป็นสถานที่แสดงว่าสถานที่นี้จะจะต้องถามอย่างอย่างไรแล้วเมื่อกี้ที่คุณครูบอกอ่านะครับเรามาดูในตัวเลือกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็ก็ตอบว่า อะไรเอ่ยอ่านะครับโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ที่ สตูลนะครับแสดงว่ามันเป็นสถานที่เราก็ต้องถามด้วยกับสถานที่ด้วยเช่นกันนั่นก็คือ อ่าดูตัวเลือกที่หนึ่งนะครับไอนาก็คือที่ไหน กรรมก็คือเท่าไหร่อ่า โรงเรียนคุณตั้งอยู่เท่าไหร่ฮัน โรงเรียนคุณ ตั้งอยู่ใช่ไหม ไกฟาโรงเรียนคุณตั้งอยู่อย่างไรนะครับก็บอกว่า อ่าโรงเรียนตั้งอยู่ที่สตูลแสดงว่ามันจะต้องถามเป็นที่ไหนนะครับไอนาไอนาก็ไปใส่เข้าไปนะครับอ่าตรงนี้ นะครับโรงเรียนคุณตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่เก้าแล้วนะครับอ่าข้อที่เก้า อาลิฟจุดๆๆแล้วก็บอกว่าอัดดรุซูลุกะตันอารบียะ เลอัฟ ฮุมนะครับ อัลกุรอานนะครับก็บอกอ่าอาลิฟไม่รู้ทำอะไรแต่ว่าบาก็ตอบว่าฉันเรียนภาษาอาหรับเพื่อทำความเข้าใจคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอ่าแสดงว่า มันน่าจะถามว่ายังไงนะครับอันนี้ฉันเรียนภาษาอาหรับเพื่อทำเพื่อทำความเข้าใจคัมภีร์อัลกุรอานเราไปดูนะว่าข้อไหนมีความเป็นไปได้ ฮันตะดรุซูลุกะตันอารบียะ อ่านะครับ เขาถามว่าคุณเรียนภาษาอาหรับหรือไม่อันนี้ก็ตอบว่าฉันเรียนภาษาอาหรับเพื่อทำความเข้าใจคัมภีร์อัลกุรอานใช่หรือเปล่านะครับคุณครูบอกแล้วนะเมื่อตะกี้ถ้าขึ้นต้นด้วยกับฮันนะครับคำตอบนะครับจะต้องเป็นสองอย่างนั่นก็คือ นาอัมกับลานะครับก็คือใช่กับไม่ใช่นะครับอ่าอันนี้ก็ถามว่าใช่หรือไม่ เธอเรียนภาษาอาหรับแสดงว่าเราต้องตอบก่อนนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ตอบเลยนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ แสดงว่าตัดไปก่อนนะครับข้อที่หนึ่ง ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ มันยะดรุสุลลุกะตินอาหรับยะห์นะครับ อ่านะครับ ใครนะครับกำลังเรียน ภาษาอาหรับนะครับใครกำลังเรียน ภาษาอาหรับนะครับ และนี่ก็ตอบว่าฉันเรียนภาษาอาหรับเพื่อความเข้าใจแสดงว่าเขาตอบว่าใครแสดงว่ามันจะต้องมีชื่อของคนนั้นคนนั้นคนนั้นคนนี้นะครับอ่า ต่อไปข้อสามก็คือมาซาอาดรุซู ลูกออาหรับยะห์นะครับ อะไรที่ฉันเรียน ฉันเรียนภาษาอาหรับอะไรนะครับอ่าภาษาอาหรับอ่าวิทยาศาสตร์ภาษาอาหรับคณิตศาสตร์มีหรือเปล่านะครับอันนี้แสดงว่าก็ถามว่าเรียนฉันเรียนภาษาอาหรับอะไร แสดงว่าข้อนี้ก็น่าจะยังไม่ใช่นะครับหรือว่าข้อนี้นะครับลิมาซาตะดะรุซูลุกออาหรับบิยะห์นะครับ ทำไมคุณต้องเรียนภาษาอาหรับอ่านี่ก็ตอบว่าฉันเรียนภาษาอาหรับเพื่อทำความเข้าใจคัมภีร์อัลกุรอานอ่าหวังว่านักเรียนพอ พอจะทราบคำตอบแล้วนะครับ ว่ามันคือข้อไหนนะข้อนี้ก็คือตอบข้อ ข้อ ข้อสี่นะครับเขาถามว่าลิมาซาตะดะรุซูลุกออาหรับบิยะห์นะครับทำไมคุณต้องเรียนภาษาอาหรับนะครับอ่านี่ก็ตอบว่า อัดรุซู ลุกออาหรับบิยะห์นะครับลิอัฟฮุม อัลกุรอานนะครับ อ่าฉันเรียนภาษาอาหรับเพื่อทำความเข้าใจคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ อ่ามาดูนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับข้อที่สิบนะครับ อ่า อาลิฟก็ถามไม่รู้ถามอะไรจุดๆๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็ บาก็ตอบว่าอาณาไทยแลนดี้นะครับไทยแลนดี้ ก็คือบาอาบาตอบว่าอะไรฉันเป็นคนสัญชาติสัญชาติไทยนะครับอ่าฉัน เป็นคนสัญชาติไทยนะครับแสดงว่าเขาจะต้องถามว่าเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเกี่ยวกับสัญชาตินะครับ อ่าในข้อนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือมา ยินซีตุกะ คุณอาสัญชาติของคุณคืออะไรหรือว่าคุณสัญชาติ คุณใช้สัญชาติอะไรเอ่ยนะครับใช่หรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้ อ่าข้อนี้ก็ต้องตอบข้อที่หนึ่งนะครับก็ตอบก็ตอบว่าฉันเป็นคนสัญชาติไทยแสดงว่าก็ต้องถามเกี่ยวกับสัญชาติแน่นอนนะครับมายินซีตุกานะครับอ่าต่อไปเราดูข้อที่สองนะครับตัวเลือกอื่นเผื่อว่ามันมีคำตอบที่ถูกสองข้อมีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ตอบฮันนันตาไทยแลนดี คุณเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับอ่า ใช่หรือเปล่านะครับถ้าขึ้นกับฮันนะครับคุณครูบอกเลยนะครับคำตอบตรงนี้จะต้องเป็นนาอัมหรือว่าลาก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับก็ตอบว่าฉันสัญชาติ ไทยนะครับแสดงว่าข้อนี้ก็ถ้าเราดูภาษาไทยมันอาจจะใช่หรือเปล่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าอ๋อฉันเป็นคนไทยอ่ะมันก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าถามด้วยกับฮันนะครับเราจะต้องตอบด้วยกับว่านาอัมหรือว่าลานะครับอ่าแสดงว่าข้อนี้ตัดออกไปนะครับเพราะว่ามันมีส่วนที่ผิดอยู่เราอาจจะถูกหลอกได้นะครับตรงนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับ ต่อไปตัวเลือกที่สามมาซาตามัน คุณทำอะไรนะครับฉันเป็นคนสัญชาติไทยใช่หรือเปล่านะครับอ่าหรือว่ามัสมุกะคุณชื่ออะไรฉันเป็นคนสัญชาติไทยนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็ อ่า คราวนี้ก็ตอบข้อที่หนึ่งนะครับ มาจินซีตุกะอานาไทยแลนดีนะครับ เธอสัญชาติอะไรนะครับฉันสัญชาติไทยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ หวังว่านักเรียนนะครับพอได้รับความรู้นะครับพอสมควรนะครับก็ขอให้นักเรียนนั้นอ่านนำกลับไปทบทวนนะครับตามชีตนะครับตามเนื้อหาที่คุณครูได้ให้นะครับ ก็ให้นักเรียนนั้นทบทวนนะครับเพื่อว่าให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะจำได้แล้วก็นำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับความรู้ที่ดีนะครับก็คือความรู้ที่เรานั้นนำไปปฏิบัตินะครับและแน่นอนว่าเราจะต้องถูกสอบสวนในเรื่องของความรู้ของเราด้วยว่าความรู้ที่